สวัสดีค่ะ จากพื้นผนังกันร้อนแบบแซนด์วิชนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่นำเสนอไปในเรื่องของตัวการสร้างบ้านโดยใช้วัสดุของเรานะคะ อันนี้หน้างานนะคะนี่ฉายมาให้ดูว่าตอนนี้เมื่อแผ่นตัวหลังคามาส่งแล้วนะคะ ลูกค้า ก็นัดทางทีมช่างนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปมุงหลังคาแล้วก็ติดตั้งนะคะ ที่นี่นะคะเขาลูกค้าเนี่ย ติดตั้งแล้วก็สร้างบ้านเป็นแบบผสมผสานนะคะ ก็คือชั้นล่างเนี่ยก็คือจะเป็นก่ออิฐฉาบปูน เราจะทำให้ลูกค้าดูเลยว่ามันเป็นยังไง มันมีดีเทลแบบไหนนะคะ ความยากง่ายของการก่ออิฐฉาบปูนและการใช้ตัวผนังของเราเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็ตามคลิปเลยนะ ตอนนี้ก็คือตะกี้เขายกหลังคาขึ้นไปมุงแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นตัวผนังนะคะ ผนังเนี่ยความยาวสั่งตัดได้เลยนะคะ แล้วก็สีสามารถเลือกสีได้ นะ มันเป็นผนังที่กันร้อนนะคะ โดยที่มันมีโฟมอยู่ตรงกลาง ซึ่งโฟมเนี่ยมันมีข้อดีนะคะ ตรงที่ว่าโฟมของเราเป็นโฟมเกรดไม่ลามไฟนะคะ ไม่ย่อยสลายแล้วก็ไม่ยุบตัวด้วย มันก็จะกันเสียงได้ดีเลย แต่สิ่งที่มันดีมากๆเลยก็คือมันกันความร้อน ซึ่งมันเหมาะกับภูมิประเทศบ้านเรามากๆนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยหน้าร้อนในแต่ละปีเนี่ยร้อนมาก นะคะ แต่อันนี้คือลูกค้ามองและเล็งเห็นเนี่ยว่า เออโอเค สมควรคุ้มค่ากับการสั่งซื้อไปใช้แล้วก็ติดตั้งนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถึงจะเบานะคะ แต่ก็แข็งแรงมากนะคะ ผนังเนี่ยสามารถเจาะยึดแขวนพวกแอร์ ตู้ แล้วก็ทีวีได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา นะคะ แล้วก็สามารถ สั่งตัดตามความยาวได้นะคะ แล้วเราก็ผลิตเลย นะ พอถึงหน้างานปุ๊บช่างก็เตรียมยกแล้วนะคะ หน้างานอันนี้เนี่ยจะเป็นผนังนะคะ ที่จะติดตั้งอยู่ในบริเวณชั้นสอง ความยาวจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรนะคะ ซึ่ง ความยาวจะเป็นสามเมตรหมดเลยนะคะ ใช้ในส่วนของตัวผนังโดยรอบด้านนอก แล้วก็กั้นในบริเวณห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ช่างก็ยกมาเนี่ย พอเวลามาถึงเนี่ยเราก็จะแรปพลาสติกให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ กันกันรอย กันสี กันสิ่งแปลกปลอมที่เขามันจะมาเข้ามาขูด ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นพอเวลาติดตั้งนะคะ เวลาติดตั้งเนี่ยใช้ตัวโครงสร้าง แค่ตรงเป็นกรอบมันเท่านั้นเอง เป็นโครงเหล็ก แล้วก็ใช้ไอตัวเฟรมอลูมิเนียมนี่แหละค่ะ ใส่เป็นกรอบมันอีกทีนึง ด้านบนล่างซ้ายขวานะคะ แล้วก็สไลด์ใส่ตัวผนังเข้าไป ในร่องเลยนะคะ ด้านบนก็คือจะเป็นหลังคาช่วงแรกที่อยู่ในช่วงคลิปเลยนะคะ ติดตั้งในสองตัวหลังคาเสร็จแล้ว ก็ต้องมาติดตั้งตัวผนังต่อ เห็นไหมคะ แป๊บเดียว เห็นไหม หน้างานก็จะ มีประมาณนี้เลยนะคะ ด้านบน นะ ติดตั้งตัวผนัง ความยาวสั่งตัดได้ สามารถใส่ แขวนเจาะอะไรได้หมดเลยเลือกสีได้ จากหน้างานตรงนี้เนี่ยสีภายนอกนะคะจะเป็นสีเทาเข้มนะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นสีขาวล้วนทั้งหมด นะคะ มันได้ฟีลว่าเออข้างในมันดูสะอาดโล่งเกลี้ยงนะคะ ทำความสะอาดง่ายด้วย แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะดู สุขุมนุ่มลึก ลูกค้านิยมใช้มากเลยนะคะ สีสีเทาเนี่ย สีเทาเงินนะคะ ความหนาของเรานะคะ ที่นี่จะอยู่ด้วยกันที่ สิบ เซนนะคะ หลังคาเป็นทรงจั่ว สิบ เซนเหมือนกัน นะเห็นไหมเผลอแป๊บเดียวนะคะ หน้างานติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่มีผนังโดยรอบผนังกั้นห้องนะคะ แล้วก็สามารถเจาะแขวนหน้าต่างได้ อันนี้จะเป็นบริเวณในส่วนของตัวผนังกั้นห้องน้ำนะคะเนี่ยเห็นไหมติดเสร็จแล้วเรียบร้อย ไม่ยุ่งยาก ไม่เลอะเทอะเลย ส่วนชั้นล่างนะคะก็จะเป็นงานก่ออิฐฉาบปูน ประมาณนี้ค่ะ หน้างานก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูแล้วว่าเวลาตกแต่งจะมีดีเทลรายละเอียดอะไรยังไงกันบ้าง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ